สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้หมักแตงมาผากเพิ่นพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ยมาแต่แม่น่ะหากับน้องน้ำอ้อยพี่น้อง เห็นลงศพบ่
สวัสดีพี่น้อง
เห็นลงศพแซ่ซองพระแผดเป็นไงเลย
พอกันคือเก่า
<laughs> โอ้ไปโรงเรียน
ห่างหายไปโดน
โอ้เพิ่นเฮ็ดหยังอ่ะนั่นน่ะ
เป็นขาไก่ข้าวต้ม
เอาหมักแตงมาให้หมักแตงอ่ะบ่ได้ใส่ปุ๋ยได้หมักแตงพุ่นท่านนี่
เออขอบใจขอบใจ ปลูกในเฮือนนะ
แม่น
อืมขอบใจหลายๆ
ปลูกในเฮือน
เป็นอะไรแสบดูข้าวต้ม
ยังบ่ได้ซิมข้าวต้มนั่น
ที่แต่อย่างว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อครั้งแรก
ป้าเกิบพะนะมีแต่คู่งามๆเลยเกิบ <laughs> พี่น้องเกิบเพื่อนประเทศสั้นค่ะกะลิพี่น้องเอ้ย
เกิดแล้วหก เห็ดอันบ่แม่งเห็ด
อืมเออส่งเอาน้องน่าเห็ดน่ะ
แม่ให้ยิงหายเด้
โอ้เห็ดเป็นเนาะ
เขาเลยบอกเขาเห็ดแบบนี้ เฮ็ดไส้เลยจอดซาซาอยู่เลย
เออ
ควง
อ้าว
อารมณ์เสียมาให้แม่
<laughs> น้องน้ำอ้อยสบายดีปะลูกเนี่ยอ้อยเห็นไหม
สบายดีปะลูกไว้ไว้อารมณ์เสียแต่มาหน่อย
อันมาน้ำมันน้องคำน้องคำสอนเพิ่นมาแต่หลุมเพิ่นแหละน้องรับแล้ว
หรือว่าอยากอยู่น้ำนอกเลยพามาละให้มันไปดื้อ
<laughs>
ไปเรียนได้คิวบ่ร้อย
ไปไป
อ๋อ
ไปไปลิ้นน้ำไผสนะมาค้ามวานบ่เนี่ย
ทำกลาง
โอ
สุ
้
กับบสุว่ากับวานเลย
จีบในมันออกมาจังได๋หึงบ่ฮังเอามาอยู่ทุ่งหน่อยหนึง
เออ
ยังบ่ได้ปอกซ้ำพอสิไว้ใส่กระปุกไว้หั่นแหละ
บอกไปใส่กระปุกใส่โต๊ะ
แม่นไว้ใส่ต้มโอ้เด็กๆเนี่ยไปโรงเรียนเนาะ
เออไป
อืม
ให้มันช่วยมาหาอีกช่องหน่อย
เออหมกคามนี่
เอ๊ะ
โอ้
ว่าสิเมื่อเอาเองก็บ่ได้เมื่อให้แล้วมาหา
แม่น
บ่พอได้เมื่อ
อิหยังใส่อยู่คือน่ะ
ไปกระปุก
ยาปะ
เออกระปุกเค็ม
อืม
ไว้ลุ่มแบบอันช่างนี้
<laughs>
หาบ่เห็นจักเทื่อ
อือฮึ
ยัง
ว่าสิมากินข้าวปุ้นทั้งสาวผู้ไทยเพิ่น
เออ
สาวอ้อย
บ่ได้เฮ็ดซ้ำมีแต่เฮ็ดผ้าขาวอันนั้นแล้วก็แล้ว
โอ้ย อืม
เอาคือสิแก้ส่งชุด
อ้าวคือปิ่นใส่ปลาลุงแนวนั้นมันใส่ได้ยาเพิ่นไปทางใดเลยเพิ่นมาเลี้ยงแบะน่ะ
เมื่อละบ่เมื่อไป
ยังนี่นี่เห็นแต่รถเพิ่นโอ้ยกล้องน้องคำกับพี่น้องเอ้ยจังแม่นยังอรรถเนาะพี่น้องอืมผู้เพิ่นเลี้ยงแบะไปพี่น้องไปเบิ่งแต่ยินแต่ว่าแบะได้ลูก แม่น เพิ่นมาเลี้ยงแบะเพิ่นพี่น้องเอ้ย มีแต่ปูเต่งอะไรอยู่ในเฮือนน่ะกับน้องไอคิวกับพ่อน้องไอคิวเพิ่น โอ้ผูกให้มันกินแบบสิบ่ยา บ่อืออันนี้แบะน้องน้ำพ้นพี่น้องตัวเดียวนี่ โอ้ อันนี้เฮือนยาเฒ่านั่นแหละที่ว่าเพิ่นไปขายเพอนั่นแหละเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งบ่แด่
ได้บ่แบะนะ
บ่นะ ลูกมันลูกมันยามละโต
อุ้ยมาแต่ลูกบ่นี่นะ
มาก็ได้ลูก
อืมอุ้ยแบะนะ พี่น้องแบะคือเป็นอันนี้
แบ่มันติดโคนนะนะ
อืม บ่ได้มาอยู่พี่น้องเอ้ย เฮือนก็ได้จนเป็นเฮือนห่างบ้านห่างเลย
บ้านห่าง
เป็นบ่แม่นสองปีนี่บ่จัก เนาะ
แม่น สองปีเลย
อืมกินบ่ขนมนี่
บ่เอาลูกกาแฟเอาแต่ตัวนี้
กาแฟบ่บ่กินบ่โอ้ น้องคำมีกับลูกอมพี่น้องเอ้ยจากผู้ใหญ่ใจดีอะไรเพิ่นผากมา น้องคำก็เลยอมไปนำทาง <laughs> เพิ่นก็บ่ได้มาอยู่มานอนเนาะเฮือนเพิ่นก็เป็นเฮือนห่างนั่นแหละพี่น้องเอ้ยคันสิเว้าอะไรก็ได้
แม่เดินทางแล้ว
คนบ่ได้มาอยู่แล้วมึงดูหาอันนี้ก็เจ้านั่นเต็บเสพก็เจ้านั่นน่ะ เฮือนยาเฒ่าผู้เพิ่นขายเพอก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านน้องวัดนั่นแหละ มีแต่แบบมาเลี้ยงแบะกับมานอนมาหลินนั่นนี่เนาะ โอ้จะปล่อยบ่แบะจ้ะนะ
บ่ปล่อยผู
ยาเคี้ยวๆมันบ่กินบ่ได้นะแถวบ่เราตาเครื่องนะ
มึงบ่กินมาเอามาหยาค่า
โอ้
เป็นตามน้อย
กินบ่มันอ่อนเนาะ อืมของพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะอันเฮือนน้องน้ำอ้อยพี่น้องเอ้ย ขาดอันเดียวนั่นแหละเนาะนะเรือนะเรือเขาเลือก ไม่ก็เบิดดอก อ้าวคอกแบะไผคอกแบะมันบ่นี่
แม่น
โอ้
ตัวนั้นห้องยามอนตัวนี้ห้องยา
โอ้เราเห็ดใหญ่เลยเนาะ
อืม
บ่ได้พาพี่น้องมาแต่เฮิงเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ตำเมียงกินเนาะมักมักอันน่ะมักกล้วยอันนั้นได้ค่ะเนาะ
อืม
เขียว เพราะมันขาดน้ำคือว่าอะไรมันนั่น
อืมมันละเลยน้อยบ่ใหญ่เนาะ
แม่ตะกี้หน่อยว่าขาวๆนี่ใหญ่ๆมาคุงแล้วก็บ่ได้เป็นบ่
เป็นเป็นอยู่
อืม พาพี่น้องเลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ยรอบๆบ้านน้องน้ำอ้อยอันนี้ คอกแบะเพิ่นก็พอ โอ้เสียงแบะห้องสนั่น เพิ่นตากผ้าขาวเนาะ ตากผ้าขาวหาโลงศพ น้องน้ำอ้อยอยู่คนเดียวบ่อ้อย อ้ายไปโรงเรียนเบิดบ่ ฮะ โอ้ เนาะ
บ่เฮ็ดออกแล้วไปตั้งเงื่อนไกลใช่
ปัญหาเฮ็ดบัดแป้นบ่ละบาดนี้
โอ้ยบ่มีนะ ว่าในนาเฮ็ดออกแล้วไปตั้งเงื่อนไก่ใช่แล้ว
แม่น
ที่หน้าบัญชี
มื้ออื่นสิไปไสกับมื้ออื่นนี่
ไปใต้ไปบ่
มื้ออื่นเพิ่นสิไปใต้พี่น้อง
ไปไปนำกัน
เพิ่นสิไปใต้มื้ออื่นเพิ่นน่ะ
ไปใต้ไปเวียกหน่อยนึง
อืม แบะแบะจะไปหยังนั่นน่ะ
บ่แบ่นเขาลงเพลงพุ่นแบ่ขอยอยู่ลุ่มพุ่น
โอ้ ผูกมันไว้บ่
เอ๊ะหากะมาตะมัดแบ่แล้วก็แกะ
อืม
เทมาตุ้มต้มใส่แกง
มันบ่ทันมือตาลอยไป
ฮุบเอาบัดเมื่อกะทำ
<coughs> มะขามสมนะ
เอ้ยว่ามาแกะใส่ต้มใส่กระปุกไว้
อืมเจ้าบ่ได้เอาจิ้มในมันออกบ่
อันลุงเมฆวันหนึ่งเอาก็ได้บอก
ได้
เออแล้ววันหนึ่งเอาก็ได้
นึ่งให้มันเย็นให้มันเย็นๆแล้วก็ใส่กระปุกไว้
เออพอก็สิเนื้อพอขาดแกะ
แม่นแม่นนึ่งเอาก็ได้
เออ
หางมันสิอิ่มได้ยากคันนึ่งแล้วมันสิอยากดำนะ
เออดำบอก
มันสุกเด้เนื้อมะขามมันสุก
จะขอยบ่เคยจะเทื่อก็หากะแกะหากะเฮ็ดกินนี่แหละ
เออบ่เคยเห็นจักเทื่อบ่
บ่
<laughs> เพิ่นบ่เคยปอกมะขามเพิ่นว่าแม่น้องอาเนยน่ะปอกมะขามได้พี่น้องเอ้ย
บ่เคยปอกมะขามไว้จักเทื่อ
ตอนเอาแถวเฮือนน่ะเพิ่นขายเมื่อวานนี่แปดสิบสามโล
เออโลเท่าไหร่หาคำ
โตสี่พันกีบ ก็ประมาณโลละสิบบาท
อืม อืม
เป็นเงินไทยเนาะ
แม่
เลือกถือวะ
แม่นถูก
บ่ได้เอาน้อยออกติ
บ่
อืม
เดี๋ยวใครเป็น
บ่ได้เอาในออก
มันเป็นโลแกเรียบร้อยดิ
แม่น
หนึ่งล้าน
ไปเขาจะแพ็กมาอันน้อยๆสำนี่น่ะนะเขาซื้อนะอัน
แม่นแม่นก็จะเอาในออกได้นั่นน่ะ
หมื่นละนะ
สามพันบ่คือจังหวะหนึ่งนะเนาะ
แม่นก็สิบบาทแล้ว
เออ
มันนี่แหละเงินก็เงินขึ้นเงินลงเราก็เว้าบ่ถูก
เออ เออแม่น
ชื่อนั้น เขาชื่อแต่มาขายให้เฮาเจ้าเนี่ย
เออเขาซื้อไปเขาแพ็กเขาตีกลับมา
แม่น
ซื้อต่ออีกเขาก็ได้
ชื่อ แค่แพ็คเอากัว
นั่นแหละปีนี้จังว่าแก้ไว้แล้วก็ปีแต่ละปีหาซื้อได้
มะกอกคือการนั่นใส่ล้างสะอาดสะอาดแล้วเสร็จให้มันเกลี้ยงแล้วก็แพ็กใส่กระปุกใส่กระหยังไว้มันก็
เออเนาะ
มะกอกน่ะเขาสดๆเลย
บ่ได้ บ่ได้ให้ไอ้บอมไปเอาหายอยู่นี่ไอ้บอมมันบ่เคยไล่
น้องวาดอันเด้เฮือนหญ้านั่นน่ะ
ข้างเงินอย่าไม้ลงมานะ
อือแห้งดกแต่ไว้แต่
ดู เออ
ล้างเกลี้ยงๆแล้วก็เสร็จให้มันแห้งๆแค่แล้ว
ยันว่าอยากเขาเจ้าอยากขายนะ นี่อยู่หลุมนี่ก็มีไอ้บอมมันไปเอาอยู่
โอ้ ใส่ยำนะใส่อันก้อยกุ้งอันยังนึงก็ได้หลายอย่างเนาะพี่น้อง
ปีกายน่ะข่อย บ่ได้แพ็กใส่อันนั่นเลยบ่ได้แพ็กใส่กระปุกใส่ยาบ้า
เพิ่นน่ะคนเซทะโมกนั่นน่ะมีคนเซทะโมกน่ะแซดมาหาเฮา
เออ
มีมีแพนแล้วบ่เพราะว่าอีกว้าเถอะพี่น้องเอ้ย
ยังบ่มีมีแต่ไอคิว
กับอันอัน TikTok ทางลงศพน่ะก็มีอะคนน่ะทางเซทะมวกพอ
อืม
เอฟ ซี ทาง YouTube ก็มีอยู่
เออ
เพิ่นนั่น อยากคู่กับน้องคำเพิ่นก็เสร็จมาลีน <laughs> เพิ่นกับคนเซทะมวกคือกันในแม่น้องน้ำอ้อยพี่น้องเอ้ย ติดกับเวียดบ่เนี่ย บ้านเจ้า
ใกล้อยู่ ไปกับเครื่องไปนี่ประมาณเก้าโมงสิบโมงสบายดีป่าลุงมื้อนี้
เอาไหม
วีบาดุง
อืมนางน้ำอ้อย
เว้ากับบ่ขอด
อายอาย พี่น้องคลิปนี้น้องข้างปศิลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสบายดี